ครับผู้ชมครับมาพบกับรายการวสองวแปดทันเหตุทั่วภัย ในช่วงที่ห้าของวันนี้นะครับของรายการสักครู่เราไปชมการล้างป่าช้าที่อำเภอโพธารามนะครับกับคุณอ้อ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามครั้งที่สองนะฮะในงานล้างป่าช้าที่อำเภอโพธารามนะครับกับคุณอ้อครับเชิญชมเชิญชมอีกครั้งครับ
พอถึงขั้นตอนที่เรานำกระดูกออกมาจากสุสานแล้วเนี่ยเราจะมีพิธีการยังไงต่อไปคะ
อ่าก็คือจะจะนำมาใช่ไหมคะมีมีกระดาษแล้วก็เอากระดูกมาทำความสะอาดค่ะ ก่อนที่เราจะนำเขาเข้าไปทำพิธี
แล้วหลัง
บำเพ็ญกุศล
แล้วหลังจากที่ทำความสะอาดกระดูกเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปจะเป็น
อ่าก็เก็บค่ะเก็บกระดูกถ้าอ่าร่างกายกระดูกของเขาทุกชิ้นที่ครบเขาจะกลับอ่าเก็บไปใส่ในถุงที่จะไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
เห็น คือเห็นเห็นเห็นบางเขาเรียกอะไร บางกระดูกที่เรียงกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนตะโกนว่าต่อยอดต่อยอดหมายถึงอะไรอะคะ
ต่อยอดก็คืออ่าประชาชนหรือว่านักแสวงบุญก็จะเอาเงินนะคะตรงส่วนนั้นเอาไปต่อยอดสมมุติว่าเขาต่อร้อยหนึ่งเขาอาจจะได้ร้อยล้านเขาเรียกว่าต่อยอดค่ะเหมือนต่อเงินให้เยอะๆขึ้นไปค่ะ
ค่ะตอนนี้มาถึงพิธีกรรมการเรียงกระดูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราทำความสะสะอาดเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการ เรียงกระดูกให้สวยงามอะค่ะ คือจะได้ครบชิ้นส่วนของเขาอะค่ะ เราทำแล้วอะไรต้องให้ คือชิ้นส่วนในร่างกายของเขาก็ต้องเราดูว่าครบไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ครบเราก็ต้องดู ว่า มันครบไหมเขาจะได้ไปแบบครบชิ้นส่วนของเขาอะค่ะ
แล้ว หลังจากเรียงกระดูกเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นขั้นตอนไหนต่อไป เราเราจะทราบได้ไงว่าเรียงกระดูกครบแล้ว
คือต้องมีเหล่าตัวละค่ะ มาเปาะโปยว่าครบไม่ครบอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเปล่า เออโห เอาโหอยู่กับใครโหอยู่กับใคร นะพี่น้องแบ่งจีนท่านใดที่เตรียมโหมานะครับมาที่รถกองอำนวยการหน่อยครับมีผู้ต้องการเตรียมตัวโห โหก็ไม่ได้มาเลย ยังเดี๋ยวต้องอาศัยแรงคณะกรรมการที่มาร่วม ทำการ เก็บศพและญาติอัฐิตรงนี้นะครับ บางท่านนะครับยืนว่างๆก็ไปหยิบถาด
ตั้งคือไว้จอบไว้ตรงนี้อ่ะเอากระดาษมาเช็ดตรงนี้อ่ะ จอบไว้ตรง
ค่ะนี่เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่ มีพิธีมีพิธีกรรมการเก็บกระดูกอะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกอะค่ะ พี่ของพี่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รหัสอะไรเอ่ย
หนึ่งสองหนึ่งค่ะของของเมทีก็จะสามร้อยยอดค่ะ
สามร้อยยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมพิธีกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกมีความสุขดีค่ะ ที่ได้ทำช่วยเหลือคนที่ไม่มีญาติได้บุญเยอะค่ะ
ใช่ไหมคะได้บุญเนาะ แค่นี้ <laughs> พูดไม่เก่งใช่ไหมพูดไม่เก่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาฟังความรู้สึกกับเจ้าหน้าที่อีกคนนึงเนาะ
ก็เป็นลูกข่ายของสว่างลาดลีนะคะ ใช้จุดดอนทรายหนึ่งศูนย์ค่ะ
ดอนทรายหนึ่งศูนย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีความรู้สึก ดีแล้วก็เป็นเกียรตินิดนึงที่ได้มาร่วมในการขุดทองครั้งนี้ ทำก็เป็นการขุดทองอะค่ะ
เขาเรียกอะไร
ค่ะ
ได้บุญ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งได้หลาย ๆ อย่างอะ
ค่ะเคสนี้นะคะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าเห็นคุณเห็นทางคุณนานาแจ้งว่าเป็น เป็นเด็กอะค่ะแฝดสามแล้วก็แม่อีกหนึ่งค่ะ วันนี้เรามีผู้ใจบุญนะคะมาร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวพบกับน้องคนนี้เลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มใหญ่เลยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเด็กชายมั่งมีพัชระจึงเจริญผม
น่ารักไหมคะน่ารักไหม เอ่อมีความรู้สึกยังไงคะมาร่วมทำบุญครั้งนี้
โอ้ยผมไม่เคยออกรายการสักครั้งเลย นี่เป็นรายการอะไรครับเนี่ยมัน
นี่ไง อันนี้รายการ One Rescue ทีวีเตือนภัย
โอ้ ช่องช่องอะไรครับ
ช่องหนึ่งเก้าหนึ่งทีวีจานดำค่ะ อือฮะ กลับไปจะดูตัวเองออกโทรทัศน์ไหมเนี่ย
อยากอยากดูอยู่
อยากดูอยู่ใช่ไหมคะ กลับไปดาวน์โหลดเนาะ ดี เอส ไอ ที วี ดาวน์โหลดได้ดูทางอินเทอร์เน็ต
ที่บ้านที่บ้านก็ติดจาน
ช่องหนึ่งเก้าหนึ่งเปิดเลยมีทั้งวัน อยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ดูอยู่ขณะเนี้ยเอ่อถ้าเกิดมีพิธีครั้งต่อไปเนี่ยมาร่วมกันทำบุญน่ะ เชิญชวนได้เลย
ผมขอเชิญเชิญให้มาทำบุญเยอะๆ หรือไม่ก็จังหวัดไหนก็ตามเชิญมาทำบุญเลยนะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ที่ไหนนะคะมาจากที่ไหนนะ
บางสะพานน้อยค่ะ
บางสะพานน้อยเอาชื่อมูลนิธิด้วยสิ
เป็นกู้ภัยเฉลิมพระเกียรติประตูภาคใต้ค่ะ
กู้ภัยเฉลิมพระเกียรติ ประตูภาคใต้ บางสะพานน้อยจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดประจวบค่ะ
มาจากประจวบเหมือนกันค่ะค่ะ อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะที่มา
ก็ ครั้งหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าไปที่ชุมพร แล้วก็บางสะพานด้วย
อืมก็คือไปหลายๆจังหวัดเลยอืม
ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็อิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญใช่ไหมหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยมีเรื่องลี้ลับอะไรบ้างหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีค่ะ มีแต่ว่าค้าขายก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ เอ่อไม่ทราบทำมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ถ้าเป็นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่อะค่ะ
ครั้งที่สี่
ก็ใช่ค่ะก็จะมีตั้งแต่ชัยภูมิแล้วก็สามร้อยยอดแล้วก็จะมีของพิทักษ์การที่กาญจนบุรีค่ะแล้วก็ที่เนี่ยค่ะ อืม
เอ่อหลังจากพิธีเสร็จแล้วเนี่ย มีเรื่องลี้ลับบ้างหรือเปล่า
อ่าถามว่าก็จะมีนิดนึงก็ที่จะไปเมื่อปีที่แล้วของการนะคะก็คือไปทำมาแล้วเกิดรถไฟไหม้แต่เราไม่เป็นไรเพราะเราเห็นก่อน ใช่เป็นความโชคดีว่าเราทำจากตรงนั้นกลับมาคือเราดับไฟใช่ดับไฟทันตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ เอ่อ มูลนิธิสว่างใช่ไหมเมื่อกี้เห็นที่เสื้อเป็นมูลนิธิสว่างสว่างที่ไหนเอ่ย
สว่างเมธีสามร้อยยอด
สว่างเมธีสามร้อยยอดก็มานะคะงานนี้ ค่ะมีความรู้สึกยังไงที่มาร่วมงานนี้คะ
ก็ปลื้มใจดีใจอะค่ะ ปลื้มใจค่ะ <laughs> ก็ดีใจอะค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา
เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ มาตั้งแต่มาตั้งแต่เริ่มพิธีเลยหรือเปล่า
เพิ่งได้มาวันแรกอะค่ะ
ก็เพิ่งเพิ่งจะมาวันแรกค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงคะ
ออกจากนู่นตีสี่ครึ่งอะค่ะ
อ๋อตีสี่ครึ่งออกจากสามร้อยยอด
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
แมวเอาเอาเอาฟันเอาฟันใส่เขาดิ ใส่ใส่แล้วซี่จะหล่นใส่ใส่เข้าไปเลย
มือไม้สั่น
มือไม้สั่นบอกทางนู้นเบาหน่อยทางนู้นได้เป็นหมื่นเลยทางนี้เราเอาสี่ร้อยพออย่าไปสู้เขา
ทางโน้นไม่ต้องไปแล้ว สามนะคะ เอาตังค์เยอะๆมามานั่นเยอะๆมาต่อเยอะได้ไปเลี้ยงลูกเขา ค่านมค่ะ ผู้หญิงแบกค่ะ ผู้หญิงแบก คุณอาไง ยังไม่ครบ ตังค์ยังไม่ครบค่ะ
ฮะ
ค่าน้ำนม
หยิบมาอีกนิดนึง หยิบมาอีกนิดนึงไหนไหนห่อไหน
โอ้โหจับแมวไว้เลยใช่ไหม เออนี่แหละแมวได้อันนี้
ค่ะขณะนี้พิธีการหรือว่าพิธีกรรมล้างกระดูกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ แห่แห่กระดูกเนี่ยนะคะมารวมกันไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอเผากระดูกขึ้นหมายถึงว่าส่งขึ้นสู่สวงสวรรค์อีกทีหนึ่ง วันนี้อ้อขอ
ครับ ผู้ชมครับนั่นคือพิธีล้างป่าช้าที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับโดยคุณอ้อหรือคุณพลพักกัดเกื้อนะฮะอันนี้เมื่อที่ผ่านมาก็เมื่อวันที่สามมีนาคมนะครับเป็นพิธีล้างป่าช้าก็เห็น บางท่านเคยได้ยินเคยได้ฟังนะครับแต่ไม่เห็นว่าไอ้เขาทำงานแบบไหนนะครับนี่คือเป็นการ อาสาสมัครของหน่วยงานมูลที่ต่างๆนะครับร่วมกันนะครับได้บุญนะฮะได้บุญนะครับแม้กระทั่งเด็กๆตัวเล็กฮะอันนั้นก็รู้สึกว่าจะร่างกายไม่ค่อยปกติก็ก็มีบุญนะครับไปช่วยงานนะครับอันนี้เป็นพิธีล้างป่าช้าเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับโดยผู้ดำเนินรายการเราคุณคุณอ้อนะครับ เป็นงานครั้งที่สองแล้วนะฮะล้างป่าช้าของมูลที่ สาธารณกุศลสถานนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ร่างฮะก็คือศพฮะจำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบศพนะครับในการล้างป่าช้านะครับบางท่านก็ไม่เคยเห็นเขาทำยังไงบ้างพิธีล้างป่าช้านะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอประชามันประชาสัมพันธ์งานนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากมีผู้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ One Rescue นะครับ ได้กำหนดจัดมหกรรมจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษนะครับ แจ้งถึงนักข่าวจิตอาสาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหลายๆท่านนะครับที่สนใจจะเข้าร่วมงานนะครับเป็นงานมหกรรมลดราคาสินค้าในราคาพิเศษนะครับ One Rescue Thank you Sale นะครับระหว่างที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนะครับห้าวันนะครับที่นี่นะฮะที่นี่ที่ถนนราชพฤกษ์ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานี One Rescue ทีวีเตือนภัยนะครับ ในงานจะมีอุปกรณ์ วิทยุสื่อสารนะครับ เครื่องวิทยุสื่อสาร มาจำหน่ายในราคาพิเศษสุดๆเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับบางเครื่องราคาพันบาทจาก สามสี่ พันบาทนะครับ เป็นสินค้าคุณภาพนะครับราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ มีอุปกรณ์สัญญาณไฟไซเรนเครื่องกู้ชีพกู้ภัยด้วยนะครับระหว่างที่ระหว่างที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ถึง หนึ่ง เมษายนนะครับห้าวัน ส่วนสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่จะไปติดตาม พิธีบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ครับร่างอาจารย์ใหญ่คืออะไรนะครับเดี๋ยวน้องอะตอม จะพาผู้ชมไปชมการบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเดี๋ยวจะไปพบกับน้องอะตอมนะครับหรือคุณชุติภาบรรเสริฐในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอย่าลืมอย่าอย่าพลาดนะครับผู้ชมเพราะว่าสักครู่ไปดูวิธีการล้างป่าช้าแล้วตอนนี้จะไปดูการบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่กับน้องอะตอมครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ